กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะชวนเพื่อนๆนะฮะมาทำขนมจีนแกงพะแนงหมูกันนะครับ <laughs> ราดข้าวสวยเบื่อละราดขนมจีนดีกว่า ทำยังไงไปดูครับ ไป
อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะกดไลค์
ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็ต้องใส่น้ำมันลงไปนะฮะน้ำมันสำหรับผัดเล็กน้อยนะครับผมตามด้วยพริกแกงพะแนงนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะ เลือกเจ้าที่อร่อยอร่อยหน่อยนะครับ นี่ผัดให้หอมเลยนะฮะ เติมกะทินะครับวันนี้ผมใช้250 ml อีกแล้วครับท่าน น้ำสะอาดนะครับใส่ลงไปเลย แล้วก็ยูยีสูสี ให้พริกแกง ของเราละลายดีเลยนะครับ นี่ นั่นกระชอกเลยอ่ะ <laughs> มือลอยนะยายหวานเนี่ยฮะ ใส่กะทิลงไปนะครับผมเนี่ยแล้วก็ คนกะทิให้เข้ากันเลยนะครับ นี่ สีสันน่ากินมากอ่ะ อันนี้เป็นส่วนของเนื้อหมูติดมันนะครับ ผมใช้ประมาณครึ่งกิโล ใครจะใช้เป็นสันคอหมูก็ได้นะครับ สันนอกสันในได้หมด นี่ผมอยากกินแบบเนี้ยแบบติดมันหน่อยนะ มันฟิน หลังจากนี้ก็ ผัดพริกแกงนะฮะให้กับเข้ากับเนื้อหมูเลยนะครับหรือคนนั่นแหละคนให้เข้ากันเลยนะครับผม นี่ โอเค หลังจากนี้ก็เติมกะทินะครับ กะทินี่เราจะค่อยๆเติม จนจบคลิปเลยนะครับ นี่ น้ำสะอาดนะครับ เติมให้ท่วมเนื้อหมูเลยนะครับ ใครไม่มีก็ใช้เป็นหางกะทิก็ได้นะครับถ้าใครซื้อแบบกะทิสดมานะครับ รอเดือดนะครับปรุงรสกันดีกว่าด้วยผงปรุงรสนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะครับ การปรุงก็ขึ้นอยู่กับพริกแกงของเราด้วยนะครับบางเจ้าเขาอร่อยมาแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะนะครับ น้ำตาลทรายนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับใครมีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปึกหรืออะไรนะฮะใส่ได้นะครับ พอดีผมไม่มีผมเลยใช้น้ำตาลทรายดีกว่า นี่ เพิ่มสีสันนะครับผมด้วยใบมะกรูดฉีก ประมาณสัก 7-8 ใบนะครับแล้วก็ พริกแดงจินดาหั่นแฉลบ สัก 7-8 เม็ดนะฮะเหมือนกันนะครับผม มะเขือพวงนี่มีนิดเดียวนะครับมีแค่นี้ <laughs> มีไม่เกิน10ลูกนะฮะ ใครชอบเยอะกว่านี้ก็ใส่เยอะกว่านี้ได้นะครับมะเขือพวง ปิดฉากด้วย เติมกะทิลงไปเลยนะครับรอบนี้จะใส่เยอะหน่อยนะครับสำหรับใครที่ชอบกะทิที่มันข้นๆกว่านี้นะครับ ก็สามารถใส่กะทิเพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับ นี่ ดู สีสัน น่าทานมากๆเลยนะฮะ เอาขนมจีนมารอเลย นี่ตวับพอให้ ราดลงไปเลยนะครับ วันนี้ผมซื้อขนมจีนมา2กิโล กิโลละ22บาทนะครับผม44บาท แต่ผมบอกว่าเอา50บาทเลยนะครับผม ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องนะครับ ใครเบื่อราดข้าวสวยแล้วก็ มาราดขนมจีนได้นะฮะ โรยน้ำปลาแล้วก็กินโอ้เธอฟินเวอร์ <laughs> ลาไปแล้วสวัสดีครับ